ครับวันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Opinion Rewards นะครับก็เป็นแอปทำแบบสอบถามนะตัวนี้จะเข้าในส่วนของPlay Store นะครับเอาไว้เติมเกมได้นะครับอ่ะตัวนี้ก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับของผมตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ 4 วันมา 1 ครั้งนะอ่ะเดี๋ยวมาลองทำดูแบบสอบถามนะครับ อ่ะตอนนี้ก็มี 3 คำถามเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตอบไปนะครับ แล้วก็จะได้ เงินมานะครับก็คือ3บาทกับ8สตางค์นะครับ ตอนนี้ผมมันเป็นเฉลี่ย4วันนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเฉลี่ย3วันมาครั้งหนึ่งนะ แต่ตั้งแต่13กุมภาพันธ์เนี่ยก็หายไปเลยนะครับเพิ่งมาอีกรอบหนึ่งก็6มีนาคมนะครับแล้วก็มาวันที่10และสุดท้ายก็คือวันนี้นะครับวันที่14มีนาคมนะครับก็เพิ่งมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้ บางคนนี่ก็จะเป็นแบบเหมือนผมนะเดือนเมื่อกี้เนี่ยหายไปแบบเกือบทั้งเดือนนะครับ ก็ดีกว่าไม่มีติดมือถือนะครับเราทำแค่1นาทีเนี่ยเราก็ได้ละ ตัวนี้มันจะมาให้ตอนตี 4นะครับแล้วก็มีเวลา24ชั่วโมงก็หมดตี 4อีกวันหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็เติมเกมหมดละ คือมันสามารถเอาไปเติมรวมกับ True Money Wallet ได้นะครับ สมมติ เติมเงิน29บาทเนี่ยตอนนี้เรามีในส่วนของ Google Play Store ก็คือ3บาทกับ8สตางค์นะครับ มันก็ ถ้าไม่พอมันก็จะไปหักใน Wallet นะครับจะใช้ใน Wallet ประมาณ25บาทกับ92สตางค์ประมาณนี้นะครับโอเคในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ